R6 2019 ครับมาพร้อมกับของแต่งราคาเบาๆครับมาชมกันเลยครับมาฮะเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาเพียง 26,780 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับจอเดินไมล์คันนี้สวยใสเหมือนใหม่แน่นอนคันนี้กุญแจให้มาครบ3ดอกครับสีดำ2สีแดง1หัวโช้คสวยนะครับไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยนะครับแผงข้อบนนะครับเดิมสวยครับนี่ครับคันนี้มาพร้อมกับชุดกันสะบัดแต่งจาก RCB นะครับพร้อมกับขายึดแบบตรงรุ่นเลยครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆเนี่ยไม่มีตารางนะครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมครับมือเบรกมือคลัตช์เป็นของเดิมไม่คดไม่งอครับกระปุกกันเบรกครับมีแตกรายงานเล็กน้อยตามการใช้งานครับประกับคันเร่งคันนี้ ตัวสอนต่างๆไม่มีตารางนะครับชุดครอบถังเดิมเป็นสีเดิมครับฝาถังสวยมีเพียงรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบคันนี้มาพร้อมกับชุดครอบถังเป็นคาร์บอนแท้ตัวถังไม่มีบุบลักยิ้มนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนมีไหมพี่เบาะซ้อนไม่มีคันนี้ได้เป็นฝาครอบเบาะหลังเป็นของแต่งมาครับคันนี้กันท้ายเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวครับด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งทรงสูงนะฮะ ไฟเลี้ยวอะไรครับ กระจกมองข้างนะครับคู่หน้าเป็นของแต่งปรับประดับได้โคมไฟหน้าเดิมสวยครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบนี้เลยนะฮะกระบอกโช้คสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับบังโคลนหน้าเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับจาก Pirelli Rosso 2ครับสภาพอยู่ที่ 70% ครับขอบล้อด้านหน้าคันนี้ครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับกระบอกโช้คสวยนะครับด้านล่างนะฮะตรงถึงคาลิปเปอร์เดิมครับไม่มีริ้วรอยนะครับมาครับชุดต้องบอกว่าคันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับจาก Evotech นะครับอกล่างนะครับแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับไฟลิ่งด้านขวาเป็นสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมแน่นอนเราเช็คให้ทุกอย่างนะครับเฟรมเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยแข้งเครื่องเดิมไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับเป็นสีเดิมครับพักเท้าด้านขวาไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังคันนี้ไม่คดไม่งอคันนี้มาเพราะว่าท่อแต่งทรง Akrapovic ครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน รอบเดินเบาคันนี้นิ่งครับอัตราเร่งคันนี้ครับมา ขยับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์คันนี้เดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มด้านขวาไร้ริ้วรอยนะครับจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับมาขอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังคันนี้ครับสภาพอยู่ที่ 70% ครับจาก Lotso 2 ไฟท้ายเดิมครับท้ายสั้นแต่งพับเก็บได้ไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งเป็นแบบ LED ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับอ้าวมาฝั่งซ้ายครับ ชุดโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบครับพักเท้าด้านขวาด้านซ้ายครับไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับระบบเกียร์ quick shifter ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแน่นอนครับแข้งเครื่องด้านซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะแฟริ่งด้านซ้ายครับเป็นสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเฟรมเดิมสวยสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะ มาครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับจานเบรกด้านหน้าก็ เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวามาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาครับเพียง 309,000 บาทเท่านั้นครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างถ้าใครหาอยู่สำหรับ YAMAHA R6 คันนี้บอกเลยว่าราคาเบาๆเริ่มต้นฟรีดาวน์ครับหาอยู่รีบมาครับรับแลกเทอมบิ๊กไบค์ทุกรุ่นแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ